สวัสดีค่ะ ช่องดารารอบโลกมาแล้ว เรียกได้ว่าก็อยู่ในช่วงที่แฟนๆ และคนในวงการบันเทิงต่างโศกเศร้ากันเป็นจำนวนมาก เมื่อพระเอกดังอย่างอ๋อมอรรคพันธ์ได้เสียชีวิตลงในวัย สามสิบเก้า ปีด้วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจ ทำให้ทางครอบครัวและภรรยา รวมไปถึงแฟนๆ และเพื่อนๆ ต่างก็เสียใจ และก่อนหน้านั้นเราก็ได้เห็นเหล่าดาราในวงการมาร่วมไว้อาลัยและร่วมฟังสวดพระอภิธรรมในหลายคืนที่ผ่านมา และสิ่งที่ทำเอาแฟนๆ ต่างจุกอกนั้น และก็เพิ่งรู้ก็คืออ๋อมกับดาเรียกำลังจะแต่งงานกันในเดือนมีนาคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีหน้านั่นเอง ซึ่งอ๋อมตั้งใจว่าจะจัดทั้งสองประเทศคือที่ไทยกับโปแลนด์ ซึ่งอีกแค่ไม่กี่เดือน แต่โรคร้ายนั้นก็มาพรากความรักทั้งคู่ไปจากกัน ล่าสุดนะคะ ทางฝั่งของพ่อกับแม่ของภรรยาคุณอ๋อมนะคะ ก็คือคุณดาเรียนะคะ ได้มาถึงที่งานศพแล้วนะคะ และได้ร่วมถ่ายภาพกับคุณแม่ของคุณอ๋อม และมีวินาทีที่ดาเรียนะคะ พาคุณแม่ไปเคาะโลงศพของอ๋อม เพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ในวินาทีนั้นคุณแม่ของดาเรียก็หลั่งน้ำตาออกมา และโศกเศร้าที่ลูกเขยนั้นได้จากไปก่อนที่จะถึงวันแต่งงาน ซึ่งใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ต่างน้ำตาจะไหล และแฟนๆ ก็ต่างอยากให้เป็นแค่ฝันไม่อยากให้เป็นความจริง อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ๋อมอีกครั้งค่ะ